ครูคุกพาชิม ขอเสนอ โรตีบังกุ๊กทำง่ายง่ายๆได้ที่บ้าน พร้อมแล้วบังกุ๊กจะสอนให้
เรามาดูวัตถุดิบในการทำโรตีกันเลย แป้งสาลี น้ำตาล เกลือ ไข่ไก่ น้ำมันพืช กะละมังสำหรับผสมแป้งครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มผสมแป้งกันเลยครับ ใส่แป้งสาลีตามที่เราต้องการครับ จากนั้นตีไข่ไก่แล้วนำไปใส่ในแป้งสาลีที่เตรียมไว้ ต่อไปใส่น้ำตาล ตามด้วยเกลือ และน้ำมันพืชครับ ต่อไปคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นใส่น้ำต้มอุ่นลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เราคนจนแป้งเริ่มจับตัวเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนนี้เราคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ และเมื่อแป้งจับตัวเป็นเนื้อเดียวกัน เราใช้มือลงไปนวดแป้งอีกครับ นวดไปสักพักหนึ่งแล้วนำแป้งสาลีใส่ลงไปอีกพอประมาณ และก็นวดขยำแป้งเข้ากันได้ดี นวดแป้งได้ที่แล้วนำไปพัก สามสิบ นาทีครับ ต่อไปเรามาเตรียมที่ใส่แป้งกันนะครับ เราใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อไม่ให้แป้งติดภาชนะ และทาเนยเพื่อเพิ่มความหอมและกันแป้งติดเช่นกันครับ จากนั้นนำแป้งสาลีที่พักไว้เตรียมมาปั้นเป็นก้อนๆตามต้องการครับ ปั้นเป็นก้อน แล้วนำไปใส่ภาชนะที่ทาน้ำมันและเนยเอาไว้ครับ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเรียบร้อย และทาเนยเป็นระยะระยะ นำเนยมาทาอีกครั้งก่อนปิดฝาภาชนะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นครับ ใส่น้ำมันลงไปในถาดเพื่อกันแป้งติดถาดครับ ก่อนนำแป้งโรตีมาทำโรตีให้นำออกมาจากตู้เย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ทาน้ำมันให้ทั่วทั่วถาด นำแป้งโรตีมาใส่ถาด ตีแป้งให้บางๆ เมื่อแป้งบางตามต้องการแล้วนำมาพับสี่มุมครับ เปิดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยใช้ไฟปานกลางครับ นำแป้งโรตีที่พับไว้ใส่ลงไปได้เลย ทอดแป้งโรตีสักพักต่อไปใส่เนยเพิ่มความหอมครับ การใช้ไฟในการทอดปานกลางไม่แรงมากนะครับ กลับโรตีและใส่เนยอีกรอบครับ ถ้าเราอยากได้กรอบๆทอดให้เกรียมๆหน่อยครับ เมื่อสุกแล้วสะเด็ดน้ำมันก่อนตักใส่ตะแกรงครับ พักไว้ให้เย็นแล้วนำไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ เสร็จแล้วครับ เรานำโรตีไปราดนมและโรยน้ำตาลกันครับ เสร็จแล้วครับ โรตีง่ายๆ อร่อยๆครับ ครูกุ๊กจะชิมให้ดูกันนะครับ แป้งหอม นุ่ม กลิ่นเนยละมุน อร่อยมากครับ ขออีกชิ้นละกันทุกคน ให้ล้านไลค์เลยครับ โรตีบังกุ๊ก คุณแม่ขอชิมบ้างครับ
วันนี้กินโรตีอร่อยมาก ทำเอง สูตรเราเอง <laughs> อร่อย อืม มา มากินโรตีด้วยกัน
ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะ ครูกุ๊กพาชิมชิมชิม